ฝนตกนะครับก็สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel วันนี้มาทำคลิปตามเคยครับฝนตกทำอะไรไม่ได้เลยครับตรงนี้ วันนี้ก็ฝนปล่อยแม่อยู่ นะครับ <laughs> อยากให้บ้านคนอื่นตกอย่างนี้มั่งบ้านช่างตี๋มันตกบ่อยแล้ว นี่ครับตรงนี้ช่างแมวก็ไปบ้านป่าดกอยู่ตรงนี้ครับช่างตี๋ก็ทำคลิปอยู่ อยากให้มันตกมั่งครับแต่ ถ้าเกิดบ้านช่างตี๋อ่ะมันตกสักวันมัน ไม่ได้นะครับ ก็ฝากติดตามช่างตี๋หลักหก Channel ด้วยเพราะว่าฝนตกหนักทำอะไรไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ต้าต้องตัดครับเดี๋ยวให้ดูกล้องป่าด้วยอ่ะ ครับ ป่าเลือกอยู่ในกล้องอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้วันอะไรแล้วอ่ะ FC เดี๋ยวอีกไม่กี่วันยากๆกับตีก็กลับมานะครับเดี๋ยวทั้งตีจะทำคลิปให้ดูนะครับนี่ มอไซค์ใครไม่รู้ครับ มาจอดไว้ตรงนี้ <laughs> สต็อปก่อนนี่ก็ตกมานานแล้วนะครับตกแต่ตอนนี้ช่างตี๋ยังไม่ตื่นนอนเลยตกมาแล้วตกแล้วตื่นตกแล้ว ตกแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับตกเช้าเช้าก็เพิ่งตกมาสักรอบหนึ่งพอตกมาสักรอบหนึ่งได้ไหมรอบเย็นมันก็ไม่ตกแล้วมั้งดูหน้าก็ไม่ตกแล้ว <laughs> ดีสาดไหนถ้าบ้านจ้างแมวเปียกหมดเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ช่างตี๋ก็ ต้องขอตัวจบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าใครเป็นแล้วเอาไว้จ้างแมวเปิดเอาไว้แน่เลย <laughs> ยังแม่เปิดอารมณ์ทิ้งไว้ <laughs> นี่ใครเปิดตรงนี้ไว้เนี่ย ป้าหนูน่าเปิดเอาไว้นะต้องปิดให้เขา <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปติดตามช่างตี๋หลักหก Channel ด้วยนะครับ